คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast กับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัย สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับพบกับแบงค์เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาอยู่เรื่องของ Content Marketing เนาะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Content Marketing อ่ะมันก็คือมันก็มี KPI ด้วยว่า ตัวชี้วัดสำคัญว่าว่าคอนเทนต์ที่เราทำไปเนี้ย มันดีหรือไม่ดียังไง เพื่อให้นำมาปรับปรุงแล้วก็ทำเป็นกลยุทธ์คอนเทนต์ออกมาได้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งเราต้องพูดก่อนว่าโดยปกติแล้วคนที่ทำ Content Marketing อะไรอย่างเงี้ยครับ หลายๆคนนะก็แบบว่าโอเคเราจะวัดด้วยแบบว่ายอดคอมเมนต์ไลค์แชร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักเนาะการทำคอนเทนต์ให้มันแบบ เขาเรียกอะไรมันกระจายออกไปมากที่สุดหรือด้าน awareness โดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไม่ผิดนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเรื่องปกติคือขึ้นอยู่กับว่าเขาทำ Content Marketing เนี่ยนะมาตอบโจทย์เพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เราอะ จะมองกลับกันนิดนึงเพราะว่าเราทำ Content Marketing ทางด้านส่วนใหญ่เป็นเว็บไซต์เนาะซึ่งบนโซเชียลมีเดียหรืออะไรเงี้ยก็มีบ้างแล้วก็พวกพอดแคสต์อะไรเงี้ยเราก็จะมองค่อนข้างกลับกันเราก็จะมอง deep หรือมองลึกเข้าไปกว่านั้นอะไรเงี้ยครับ KPI เราก็จะวัดไปเรื่องถึงระดับนอกเหนือจากพวก awareness และ engagement แล้วก็เราวัดถึงพวกconversion หรือ lead generation ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนเนาะว่าบทความนี้มาจากหนึ่งในทีมงานของเราเองคือน้องปุ้มเขาก็เขียนออกมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวเราค่อนข้างตรงใจเรามากพอสมควรเนาะ เรามาดูก่อนว่า 8 KPI ของ Content Marketing เนี่ยตัวชี้วัดสำคัญเนี่ยมีอะไรบ้างแต่อันนี้เราบอกก่อนว่ามันมาจากประสบการณ์ที่เราแบบ ทำแล้วก็น้องๆในทีมทำกันมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค เราต้องบอกก่อนว่าเฮ้ย KPI ของ Content Marketing เนี่ยมันสำคัญยังไงบ้างต้องรู้ก่อนเนาะทำให้รู้ว่าคอนเทนต์เนี้ย มันมีผลลัพธ์ตามที่ต้องการหรือเปล่าเช่นผู้ชมมีส่วนร่วมกับคอนเทนต์มากไหม คนคลิกอ่านเยอะหรือเปล่าคนกดซื้อสินค้าจากคอนเทนต์นี้ มีไหมหรือลงทะเบียนจากคอนเทนต์นี้หรือเปล่า อันที่สองก็คือได้ insight ของกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันนะครับว่าทำให้พวกเขาอะสนใจชอบคอนเทนต์แบบนี้ บางคนอาจจะชอบคอนเทนต์แบบแนวมีประโยชน์ใช่ปะคอนเทนต์แบบไหนคอนเทนต์แนวตลกคอนเทนต์แนวแบบ influence ไหมหรือคอนเทนต์แบบเปรียบเทียบอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มี react หรือมีการโต้ตอบกับคอนเทนต์เรายังไงบ้างเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนาะก็ทำให้การลงคอนเทนต์ในช่องทางนั้นนะเหมาะสมแล้วหรือยังอะไรเงี้ยช่องทางนั้นมีกลุ่มเป้าหมายมากน้อยแค่ไหนยังไงอย่างเงี้ย ช่องทางไหนที่แบบคิดว่าเหมาะสมกับเรานะฮะ อย่างที่บอกไปว่าอันนี้คือมันเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายเป็นหลักเลยการทำ KPI เนี่ยจริงๆมันเปลี่ยนได้มันดัดแปลงได้เนาะถ้าสมมติว่า เพจเราหรือบริษัทเราหรืออะไรเงี้ยทำคอนเทนต์ด้าน awareness โดยเฉพาะ แน่นอนว่า KPI มันควรจะเป็นด้าน awareness มาก ๆ ถูกปะแบบ reach เยอะๆ view เยอะๆเออมันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่างที่บอกไปว่า content marketing ของเราในแง่มุมของทีมเราละกันอะไรเงี้ยเออมันจะพูดถึงเรื่องของว่าเป็นการลงทะเบียนละยอด conversion ก็มีนะแต่ว่าก็มี awareness กับ engagement บ้างเหมือนกัน โอเค เราเริ่มเลย อันแรกเลยเนาะเราจะแบ่งระดับละกันครับว่า KPI ของระดับของ KPI เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างก็คือ ระดับแรกคือเป็น awareness เนาะด้าน brand awareness ด้านอันที่ 2 ก็คือด้าน engagement แล้วก็อันสุดท้ายก็คือด้านของ conversion แล้วก็ lead generation ตรงนี้คือ 3 อัน เราจะพูดถึงข้อแรกก่อนก็คือด้าน awareness เลย ข้อแรกที่เราควรจะวัดจริงๆ ก็คือเรื่องของ reach หรือไม่ก็พวก page view เนาะหรือ impression ก็ได้อะแต่ impression มันไม่ค่อยมันจะมีโชว์บ้างแต่น้อยอะไรเงี้ยครับ คือการเข้าชมคอนเทนต์นั้นๆเนาะหรือเข้าถึงคอนเทนต์นั้นของเราเลย เป็นเกณฑ์แบบ basic ที่สุดในการด้านวัด awareness ว่าเฮ้ยคนโตมากไหม ถ้าบน Facebook แน่นอนว่า reach มักจะนับเป็น metric แรกๆละกัน ที่เป็น KPI ตัวแรก ๆ เลยที่ทุกคนนึกถึงว่า เฮ้ย เข้าถึงคนเยอะ โอ้โห reach เยอะมากเพจนี้ต้องแบบมันต้องดีคอนเทนต์มันแบบเอาทำให้เกิดไวรัลได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่พอกลับกันแล้วเนี่ย ถ้ามาอยู่บนเว็บไซต์เนี่ย มันจะแบบเขาเรียกเอาคอนเทนต์นั้นไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอาจจะแบบไม่ได้ดังมากใช่ป่ะแต่เพจวิวเนี่ยมันจะโตขึ้นอย่างสม่ำเสมอเป็นไปได้ถ้าติด SEO ดีหรืออะไรเงี้ยเพจวิวก็จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นในระยะยาวอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราทำที่ไหนเป็นหลักเนาะแล้วก็พวกอันนี้เราเติมให้ด้วยก็คือพวกวิวเนาะก็จะไปดูบน YouTube ถูกไหมวิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงแล้วก็มีคนวิวเยอะไหมอะไรยังไงเป็นเรื่องปกติ อันนี้คือ page view reach อ่ะวิวให้ด้วยอ่ะอันนี้เนาะต่อมาก็คือเป็น โซเชียลมีเดียแชร์หรือก็แล้วก็ engagement เนาะซึ่ง engagement ตรงเนี้ยก็คือมันรวมหลาย ๆ อย่างก็คือกดลิงก์จากโพสต์ กดแสดงความคิดเห็นการแชร์ต่ออะไรพวกเนี้ย กดไลค์react อะไรพวกเนี้ยถือว่าเป็นแบบเขาเรียกเป็นแบบเป็น engagement ทั้งหมดเลยบนโซเชียลมีเดียอะไรพวกเนี้ยครับทำให้ว่าเรารู้ว่า เฮ้ย บางทีเราวิวเยอะนะ แต่ engagement น่ะต่ำนั่นหมายความว่า เออมันอาจจะไม่ดึงคนให้เกิด engagement ได้นะวิดีโอเนี้ยหรือโพสต์เนี้ยเออแต่ว่าบางทีแบบว่า โอ้โห แต่ส่วนใหญ่จริงๆ มันไปพร้อมกันนะ ทั้ง reach ทั้ง engagement น่ะถ้า engagement เยอะแต่ว่า reach อาจจะน้อยหน่อยอุ้ยมันอาจจะเป็นแบบตอบโจทย์เฉพาะกลุ่มหรือเปล่า กลุ่มนั้นนะแบบ engagement มันดีนะ แต่ reach มันแบบไม่ได้เข้าถึงกลุ่มอื่นๆ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ตรงนี้เราต้องมองให้ดีเนาะ แต่เราส่วนมากเราคิดว่าไอตัวข้อ 1 กับข้อ 2 มันไปด้วยกันก็คือตัวที่ engagement กับตัวที่เป็น reach ส่วนใหญ่มันจะไปคู่ๆกันละกัน สุดท้ายของด้าน awareness นะข้อ 3 ก็คือ follower หรือ subscriber อันนี้ก็จะยากขึ้นมาอีก ก็คือจำนวนผู้ติดตามแล้วก็ subscribe เนาะทำให้เห็นว่า เฮ้ย awareness ที่เราทำไปเนี่ย มีคนเริ่มติดตาม ดึงดูดความสนใจของพวกเขาได้ คือให้เขาแบบติดตามว่าคอนเทนต์ของเรามันมีประโยชน์นะ หรือว่ามันตลกนะ มันดูมันคลายเครียดนะ หรืออะไรเงี้ย ให้เขาติดตามได้ ซึ่ง follower หรือ subscriber ก็จะเป็นเหมือนหนึ่งเขาเรียกเป็นหนึ่งจุดเลยที่ทำให้ ช่องทางของเราอ่ะมันโตไปได้เหมือนกันนะ โดยปกติแล้วว่า เดี๋ยวนี้ก็คือมันค่อนข้างโตเขาเรียกยากเนาะเขาเรียกว่าจะบอกไง reach อะเข้าถึงง่ายใช่ปะ engagement ก็ระดับหนึ่งแต่ยากที่สุดก็คือ follower กับ subscriber นะในกลุ่ม awareness ละกัน ต่อมาเราจะพูดถึงเป็นกลุ่มที่เป็น engagement ไปละ engagement เนี่ยจริงๆอะ awareness มันก็มี engagement ไปแล้วเนาะแต่ว่า engagement เนี่ยมันจะลึกขึ้นกว่า engagement ธรรมดานิดหนึ่งละกัน ใช้คำนี้นะ มันลึกขึ้นกว่าแล้วแต่เราอยากใช้คำคำนี้ละกัน ข้อ4ก็คือเป็น returning visitor เนาะอันนี้เริ่มมาเป็นแบบอะไรวะ returning visitor ก็คือเว็บในเว็บไซต์แหละในเว็บไซต์เนี่ย ถ้าใครลงGA Google Analytics เนี่ยฮะ ก็คือการทำคอนเทนต์เนี่ย คือถ้ามีประโยชน์ความน่าเชื่อถือดึงดูดความสนใจหรือว่าตลกหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นพวกในเว็บไซต์อะไรพวกเนี้ยเนาะ ทำให้คนแบบว่ากลับเข้ามาบ่อยๆ กลับเข้ามาบ่อยๆนี่คือเป็น returning เลย ก็คือเป็น return visitor นะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเขาว่าเขากลับมาเนี่ย มักจะยังไปแบบไปหน้าอื่น scroll ดูหน้าอื่นๆ หน้ารีวิว หน้า about us หน้า contact แหละ หน้าเขาเรียกว่าอะไร พวกหน้า home หรือหน้าบล็อกอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างแต่น้อยละ เพราะว่าเขาก็อยาก explore ว่าสำรวจว่า เฮ้ยเว็บเรามันมีอะไร เป็นสินค้าบริการเกี่ยวกับอะไร เพราะว่า returning visitor เนี่ยก็ถือว่าคนกลับย้อนกลับเข้ามาใช่ปะ อันนี้มาบอกก่อนนะเว็บไซต์ของเราอ่ะคนย้อนกลับเข้ามาราวๆเยอะอยู่นะ เยอะนี่คือแบบเป็น 10%อ่ะ คือถ้าเทียบกันกับแบบกับ new user หรืออย่างเงี้ยประมาณ 10%อ่ะเยอะสำหรับเรานะ เยอะนะ คนอื่นไม่รู้ว่าเยอะหรอก คนอื่นเขาจะเยอะกว่านี้ก็ได้เราเว็บเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยเว็บ Digital Break Time อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคเลย ต่อมา ข้อที่ 5 เป็น KPI สำหรับวัดด้าน engagement ก็คือ average time on site เนาะหรือว่าถ้าเป็น GA4 เนี่ยก็จะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น average engagement time นะครับ ก็คือเวลาเฉลี่ยที่เขาใช้บนหน้าเว็บไซต์ของเราอ่ะ มีผู้เยี่ยมชมในหน้าเว็บไซต์ของเรานานๆอะไรพวกเนี้ยว่า เฮ้ย เขาสนใจคอนเทนต์ของเรานะ เพราะว่ายิ่งอยู่นานนั่นหมายความว่า แล้วมี engagement อยู่บนหน้าเว็บด้วยคลิกนู่นคลิกนี่ scroll นู่น scroll นี่นั่นหมายความว่าก็อ่านจริงอ่ะถูกปะอ่านจริง มีส่วนร่วมกับหน้าเพจนั้นๆเนี่ย ยิ่งยาวนานอ่ะก็ถือว่ายิ่งดีถูกปะเพราะว่าเขายิ่งอยู่ในเว็บไซต์มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าบริการเรามากขึ้นใช่ปะแต่ถ้านานมากๆเนี่ยต้องดูด้วยนะว่ามาจากหน้าไหนถูกปะถ้าเป็นหน้าสินค้าเนี่ยมันไม่ควรอยู่นาน บางคนบอกเอ้ยจริงเหรอถ้าหน้าสินค้าในที่เนี้ยคือ ถ้าอยู่นานๆโอเค อาจจะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรปรึกอะไรอ่าน description หรือสินค้ามีรายละเอียดที่แบบซับซ้อนยุ่งยากมันเป็นเรื่องปกติอย่างประกันอย่างอะไรพวกนี้เป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะแต่เป็นสินค้าทั่วๆไปอะไรเงี้ยมันไม่ควรอยู่หน้าช็อปนานๆ ไม่ควรอยู่หน้า product detail นาน เพราะว่าเขาอยากให้คุณอ่านเสร็จจบปุ๊บซื้อถูกไหมหรือไปดูscroll สินค้าอื่นถูกปะ เออถ้าดูนานนั่นหมายความว่ามันมีอะไรผิดปกตินะ นานมากสมมติว่าจำบัตรชำระเงินยากหรือว่าปุ่มมันกดยากปุ่มไม่รู้อยู่ตรงไหนเดินมันดูมันบอกได้นะ แต่ถ้าเป็น average engagement time ที่บนบล็อกบนคอนเทนต์พวกให้ความรู้หรือพวกอะไรพวกเนี้ย ก็ค่อนข้างโอเค ใช้คำว่ามันได้อยู่ เพราะว่าคนอ่านก็ต้องใช้เวลาอย่างเว็บไซต์เราก็ คนอ่านนานนะ ใช้คำว่าไม่น้อยอะใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรนะเปิดอันนี้เราเปิดพูดไปเปิดไป <laughs> พูดไปเปิดไปของตัวเองเนี่ยแหละ ไม่ได้ของคนอื่น เออ ก็แบบ เออ อยากเห็นเหมือนกันว่า นี่แบบเปิดเปิดสดๆร้อนๆของตัวเองนะแต่อาจจะไม่ได้โชว์หน้าจอ อยากเห็นว่า average engagement time ของตัวเองนี่เท่าไหร่เหมือนกันของเดือนที่แล้วอะไรเงี้ย เออ อยู่นานอยู่เด้อ เอ้ยนานอยู่นานอยู่ประมาณนาทีกว่าๆสำหรับเราถือว่านานละ เพราะบทความเราก็ไม่ได้ยาวมาก เมื่อก่อนคือถ้าเป็นแบบ how to อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยาว ถ้าดูแบบดู how to นะ โอ้โห มันมีประเภทแบบยาวๆมากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบ ถ้าไม่ใช่ how to เป็นข่าวเป็นอะไรเงี้ย มันไม่ควรอยู่ยาวใช่ไหมมันก็เป็นไปตามเนื้อผ้าเป็นไปตามคอนเทนต์เนาะ โอเค ต่อมาครับ เป็น ข้อที่ 6 ละ ก็คือ average position เนาะ อันนี้เราจะแบบ KPI ที่วัด engagement เนี่ยคือเป็นวัดด้านเว็บไซต์หมดแหละ เพราะว่าบนโซเชียลมีเดียเนี่ย มันจะวัดตรงนี้ไม่ได้เนาะ เออ วัดค่อนข้างยาก จะมีบางอันอย่าง returning visitor เนี่ยอาจจะเป็นไปได้อะไรเงี้ย แต่ average position เนี่ยปุ๊บ มันเรื่องของเว็บไซต์โดยตรงแล้วเป็น content SEO ซึ่งเราเป็นคนถนัดด้านนี้นะ ซึ่งอันดับของหน้า landing page นั่นเองหรืออันดับของหน้า content นั่นเรานั่นเองว่าจากการค้นหาได้keyword เนี้ย ค้นหาแล้วคอนเทนต์เราอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่บนหน้า Google Search Result เนาะ ซึ่งอันนี้เราเช็คเองได้ง่ายๆเลยก็ที่ Google Search Console ถ้าเว็บ ส่วนใหญ่คนทำเว็บก็จะติดไว้อยู่แล้วเนาะ ตัวเลขนี้มันค่อนข้างแปรผันไปตามกาลเวลาแล้วกัน บางทีเขาเรียกว่าอะไรลงปุ๊บ จะบอกว่าติดปั๊บก็ไม่เชิง ถ้าเป็นเว็บคุณเว็บใหญ่ๆ เว็บที่โดเมนน่าเชื่อถือมากๆ หรืออะไรเงี้ย ไม่แปลกที่ลงปุ๊บแล้วก็จะติดปั๊บในหน้าแรก ๆ ด้วย keyword ที่คุณตั้งใจไว้ถ้าไม่ใช่เป็นแบบว่า mass มาก เป็น long tail keyword อะไรเงี้ย ถ้าไม่ใช่ short tail เงี้ยเป็นไปได้ที่จะติด ซึ่งของเราอะเว็บไซต์ของ Digital Break Time มักจะลงเราก็ติดเลยในหน้าแรก ๆ เหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ใช้ keyword mass แหละ เราใช้ keyword แบบทั่ว ๆ ไปkeyword ที่เป็น long tail ละกัน แต่ว่าอันเนี้ยอย่างที่บอกคือเราก็เคยทำแบบ มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็คือ เราเคยลงคอนเทนต์หนึ่งจากเว็บไซต์อีกเว็บหนึ่งของเราอะครับเป็นชื่อ rapiter.net เนาะเป็นเว็บที่ทำพวก affiliate โดยเฉพาะแต่ว่าจะลงรีวิวอื่นๆไปด้วย เป็นรีวิวเขาหลวงที่สุโขทัยแล้วลงแบบเป็นปีแล้วอะลงตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยซึ่งอันนั้นคือมันอยู่อันดับแบบลังมากแล้วเราก็แบบไม่ได้สนใจอะไรมันไม่ได้สนใจใยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเมื่อปลายปีที่แล้วอะ search คำว่ารีวิวเขาหลวงอะขึ้นมาหน้าแรกคืออย่างที่ผ่านพ้นไปแล้ว1ปีเพิ่งจะแบบติด เพราะเราก็พอตอนแรกเราก็พอรู้นะเพราะว่าพวกรีวิวท่องเที่ยวเนี่ยแข่งยากพูดตามตรงแข่งยากเหนื่อยพอสมควรอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราปุ๊บเฮ้ยมันผ่านพ้นมาขนาดปีนึงอะมันก็ไต่อันดับขึ้นมาได้นะมันก็อยู่แบบตอนนี้คืออยู่ในหน้าแรกแหละแต่อยู่หลังๆท้ายของหน้าแรกอยู่7 8 9ประมาณนี้ ซึ่งเฮ้ยมันไต่ลำดับได้อย่างน่าสนใจมันรู้สึกว่ามันอยู่ดีเข้าแบบเข้าวินตรงนี้มาอาจจะเป็นเพราะว่าโอเคคน search เยอะขึ้นเว็บไซต์เราอยู่มานานด้วยอะไรเงี้ยมันก็หลายๆอย่างเนาะเหตุผล แน่นอนว่าเฮ้ยถ้าลำดับมันตกหรือมันสวิงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันเหมือนความหมายว่าเราอาจจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วหรือเปล่าคือหมายความว่าปรับปรุงคอนเทนต์ตัวนั้นไหมเช่นเขียนเพิ่มเติมไหมทำรูปเพิ่มไหม ลองเปลี่ยน keyword ไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะเปลี่ยน title ไหมหัวข้อไหม เรียงจัดเรียง description ไหมหรือว่าจะมีคอนเทนต์อะไรที่เสริมเติมเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะพิจารณาเขียนคอนเทนต์ใหม่ขึ้นมา อันแทนของเดิมก็ได้เลยก็ขึ้นอยู่ที่เราสะดวกเหมือนกัน ต่อมาสุดท้ายละจะเป็น KPI 2 อันสุดท้ายนะ2อันสุดท้ายคือ KPI ทางด้านวัดผลทางด้าน lead generation แล้วก็ด้าน conversion ก็คือการทำบางคนบอกว่าโหทำ content marketing เนี่ยมันต้องลึกถึงระดับวัด lead วัด conversion เลยเหรอ ก็อันนี้แล้วแต่คน <laughs> แล้วแต่คนละกันแต่ว่าส่วนตัวเราอะ เอาจริงช่วงแรกๆเราทำคอนเทนต์ด้าน Digital Marketing พวกเนี้ยเนาะเราเน้นให้ความรู้เป็นหลักตอนแรกเราไม่ได้คิดว่า มันจะแบบโตขนาดนี้ มีลูกค้าเยอะขนาดเนี้ยพอสมควรซึ่งตอนเนี้ย โอเคการทำ content marketing ของเราเราก็จะวัดถึงขนาดนั้นแล้วเช่น มี CTR เท่าไหร่ มี conversion rate เท่าไหร่อะไรพวกเนี้ยก็คือเราก็จะเริ่มวัดแล้วแล้วก็คนติดต่อจากเขาเรียกอะไรจากคอนเทนต์ไหนเยอะสุดอะไรอย่างเงี้ยคือมันวัดได้นะ พูดไปละก็คือข้อที่ 7 เกินวัดผล KPI สำหรับวัดผล lead หรือ conversion ก็คือตัว click through rate ก่อนหรือ CTR บางคนบอกเฮ้ย CTR ควรจะไปอยู่ในด้านของ engagement หรือเปล่า ซึ่งก็ใช่แต่อันนี้เราไม่ได้พูดถึง CTR ที่ของที่อยู่ที่แบบอัตราการคลิกของเห็นละมันจะเป็นอัตราการคลิกเขาเรียกอะไรแบนเนอร์ที่อยู่ในคอนเทนต์นั้นอีกที อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นใช่ไหมว่า ในเว็บไซต์ของ Digital Break Time ของเราเอง ก็จะมีปุ่มให้กดว่าถ้าต้องการรับบริการจากเราในหน้าคอนเทนต์อ่ะอยู่ข้างล่างๆแล้วกันเราไม่ได้คั่นทุกอันอะไรเงี้ย ให้กดคลิกได้ปุ่มที่ไลน์นะปุ่มเบอร์โทรนะ อะไรเงี้ย เนี่ยเราวัดผลจากตรงนี้นะว่าเอ้ยมันมี CTR เท่าไหร่ ซึ่งอันเนี้ยมันอาจจะแบบตัวเลขมันไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้น แต่ว่าเราก็คิดคำนวณ calculate จริงๆ มันก็ได้ถ้าอยากจะทำอะไรเงี้ย ซึ่งไอ้ปุ่ม CTR ตรงนี้มันก็สามารถบอกเราได้ว่า มันโชว์ไปมันบอกว่ามันมีอัตราการคลิกเยอะไหมเลย ซึ่งเราอ่ะไม่ค่อยได้เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเมื่อก่อนเรา CTR มันน้อยจริงๆนะถ้า CTR ในปุ่มในนั้นมันน้อยอ่ะเราอาจจะเพิ่มจำนวนปุ่มไหมถ้าแบบเพิ่มเยอะมากมันก็รกถูกป่ะ <laughs> เมื่อเรารู้สึกว่ามันก็รกอ่ะแล้วเว็บเรามันก็เว็บอันนี้มันก็คือดูจะบอกว่ากึ่งทางการก็ไม่เชิงนะแต่แหมโฆษณาติดเยอะแยะเต็มไปหมดอะไรเงี้ย มันไม่ได้ทางการขนาดนั้น แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้ดูมันดูรกมากขนาดนั้นที่แบบโอ้โหต้องการให้คนติดต่อเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าใส่แค่เนี้ยเราเจอเพียงพอละ ซึ่ง CTR ตรงเนี้ยมันก็จะบอกเลยว่าถ้าอัตราการคลิกมันเยอะ แสดงว่าดีถือว่าปุ่มอาจจะแบบโอ้ยสีสันโดนใจนั่นนู่นนี่มีปุ่มเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันโอเค แต่ว่าถ้าเป็นcall to action ปุ่มแล้ว CTR มันน้อย มันก็มาดูว่าเอ้ยปุ่มเรามันดูจมหรือเปล่า สีมันจมตำแหน่งวางไม่ดีไหมตัวเล็กไปหรือเปล่า มันมีหลายอย่างอะที่จะต้องดูนะตรงนี้คือมันดูได้มันใช่ว่ามันดูได้ละกัน หรือว่าเขาเรียกอะไรบางหลาย ๆ อันเนี่ยมี CT เขาเรียก call to action ที่ไม่ได้ match กับคอนเทนต์นั้นๆ ซึ่งโอเคเราเว็บไซต์ของ Digital Break Time เนี่ยเราพูดเป็นยกตัวอย่างละกัน เว็บไซต์ของ Digital Break Time เนี่ยเราทำเป็นพวก Digital Marketing ใช่ไหมก็ติดต่ออะไรมันก็ make sense แต่อีกเว็บหนึ่งของเราเป็นเว็บรีวิวคือชื่อ labiter.net เนาะนี่ เราทำเว็บพวกบัตร รีวิวพวกบัตรเครดิตเยอะพอสมควร เราเขียนรีวิวบัตรเครดิตเองเนี่ย ถูกปะแต่ถ้าปุ่มเป็นให้สมัครบัตรเครดิต B อ่ะมันก็ไม่ work ถูกป่ะอันนี้ก็พูดกันตามตรงอ่ะมันไม่ work มันแบบมันไม่น่าได้หรือใส่ผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย หรือว่าเราไม่ควรจะเป็นปุ่มที่เป็นสมัครบัตรเครดิต A หรือถ้า CTR เนี้ยมัน drop ลงมันหายไปเลยเนี่ยมันทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรผิดปกติอย่างอันนี้นะสดๆร้อนๆเว็บไซต์เรามาใช้ WordPress เนาะ เราก็ใช้แบบ PHP เวอร์ชันเก่าๆหน่อย <laughs> ซึ่งพอเราอัปเดตพวก plugin ปุ๊บเนี่ย มันมี plugin บางอันไว้มันไม่ support <laughs> PHP อันก็รุ่นเก่าๆ ก็แบบ เอ๊ะทำไมปุ่มมันหายไปวะนั่งเอ๊ะปุ่มมันหายไอ้ปุ่มหายไม่เท่าไหร่ CTR มัน drop ใช่ไหมมันจะเห็นในหน้าเห็นใน dashboard ก็แล้วแต่คนเลยว่าจะเท่าไหร่หรือคลิกมันน้อยลงอ่ะมันจะเห็นเลยว่าปุ่มคลิก conversion มันน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเราเข้ามาดู เอ้ามานั่งดู เอ้าตายแล้วตาย PHP รุ่นเก่าอะไรเงี้ยต้องมานั่งปรับรุ่น PHP ให้มัน match กัน เพื่อมันแสดงเพื่อให้ plugin มันแสดงผลได้ โอ้ยดีนะรอด รู้สึกรอดในที่นี้คืออาจจะหายไปแล้วสัก2-3 วัน <laughs> เพิ่งเห็นอ่ะ โอเค นอกเรื่องพอสมควร ต่อมาข้อสุดท้ายละก็คือ เป็น conversion และหรือ conversion rate อะไรพวกนี้ก็ตามเนาะทั้ง conversion แล้วก็ conversion rate ก็คือ การทำ conversion นะทำให้ได้ว่าคอนเทนต์ไหนให้เกิด conversion หรือเกิดกำลังการซื้อได้มากที่สุดอะไรก็ว่ากันไปอย่างเนี้ยหรือว่าเป็นการลงทะเบียนอะไรเงี้ยจริงๆก็คือวัดด้วย UTM ก็ได้วัดด้วยการติดแท็กปุ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำได้เหมือนกันหมดเหมือนกันนะฮะ เราก็สามารถรู้ได้เฮ้ยคอนเทนต์เนี้ย มันดีเนาะมันดีที่เนี้ยแบบว่า เฮ้ยคน contact มาเยอะ conversion คนลงทะเบียนตรงนี้เยอะอะไรเงี้ยซึ่งไอ้เว็บเนี้ยไม่เว็บ Digital Break Time ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ของเว็บไซต์ของเราอีกอันเนี่ยเป็น Rabbiter เนี่ยมันจะเห็นเลยว่าโหคนสมัครเกี่ยวกับเราทำคอนเทนต์บัตรเครดิต A เนี่ยคนสมัครบัตร A เยอะนะมันก็แบบ โอเคอ่ะรู้สึกมันควรจะเป็นอ่ะควรจะมีอ่ะประมาณนี้ฮะ โอเค สรุปเนาะ KPI ของ Content Marketing อ่ะควรใช้ตัวชี้วัดไหนดี ซึ่งเราต้องบอกก่อนเลยว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกใดๆทั้งนั้นว่าคุณจะใช้ KPI อะไร ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ มันมาจากวัตถุประสงค์เป็นหลักก่อน ซึ่งอันเนี้ยเราแค่สักเจตว่าKPI ของการทำ Content Marketing อ่ะมันควรจะมีอยู่ 6 อันนี้เนาะ อันดับแรกคือด้านของ Page View Reach อันที่ 2 เป็น engagement หรือ social media share like comment share อะไรพวกนี้เนาะ3เป็น follower กับ subscriber 4 เริ่มเป็นลึกขึ้นแล้วนะก็จะเป็น returning visitor เนาะ5ก็จะเป็น average engagement time หรือ average time on site อะไรพวกเนี้ยครับ6ก็จะเป็น average position เนาะ search แล้วลำดับขึ้นมาที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย7ก็จะเป็น CTR หรืออัตราการคลิก พวกปุ่มที่จะเป็น conversion ต่อไป ส่วนท้าย8ก็คือ conversion นะ ทั้งหมดเนี้ย บอกไปแล้วว่า เอาไป apply ใช้ได้ คือไม่จำเป็น โอ้โห มาใช้แบบเราหมดถูกปะคุณทำ awareness คุณไม่จำเป็นต้องแบบ conversion หรือ lead gen ก็ได้ถูกปะแต่ของเราถ้าของเราอ่ะเราก็วัดถึงขั้นนั้นได้ เป็นเรื่องธรรมดา เราก็ได้แบบการทำเราอันนี้มันเหมือนเป็นการพูดถึงว่า การถ้าเราทำคอนเทนต์แบบ ที่มีเว็บไซต์ของตัวเองด้วยมันก็จะวัดได้ลึกกว่าในระดับหนึ่งอะเนาะใช้คำนี้ละกัน การใช้ตัวเลือกชี้วัดหรือ KPI ได้อย่างเหมาะสมเนาะก็วัดผลได้อย่างแม่นยำแล้วก็นำไปปรับปรุงกลยุทธ์ในการทำคอนเทนต์ในอนาคตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ด้วยครับสำหรับวันนี้ครับ เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ